นางผีพาย
ฝูงโป่งข้างอาศัยอยู่ในป่า ผีพรายเช่นพวกเจ้าอาศัยอยู่ในน้ำ พวกข้าและเจ้าต่างไม่เคยบุกรุกซึ่งกันและกัน แต่เหตุใดวันนี้ เจ้าเข้ามาในถิ่นของโป่งข้างของข้า
ฟังข้าก่อน อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปเลยท่านพญาโป่งข้าง ข้าและน้องสาวมาด้วยเหตุอันจำเป็น
ใช่ เรานำสารจากเจ้าสร้อยสุดาเทวีมาแจ้งต่อท่าน
เจ้าหมายถึง ธิดาผู้ครองมนต์ชุบชีวิตแห่งเมืองขวางทบุรีอย่างนั้นหรือ
ถูกแล้วนางพญาโป่งข้าง นี่คือเม็ดนินสีชาติ เม็ดนินสีแดงสด ที่ท่านได้มอบให้กับนาง ข้าขอส่งมอบให้ท่านดูเพื่อยืนยันว่าข้าพูดเรื่องจริง
ใช่เม็ดนินสีชาติ เม็ดที่ข้ามอบให้ธิดาผู้ครองมนต์ชุบชีวิต แห่งเมืองขวางทบุรีจริงๆด้วยท่านพี่
ถ้าเป็นเยี่ยงนั้น ก็แสดงว่านางผีพรายทั้งสองตนนี้ไม่ได้โกหก แล้วธิดาผู้ครองมนต์ชุบชีวิต ให้พวกเจ้าส่งสารอันใดหรือ
นางสั่งให้เรามายังเมืองโป่งข้างเพื่อขอเม็ดดินสีชาติจากพวกท่านเอาไปชุบชีวิตผีห่าที่เผ่าพนารม
แล้วนางต้องการจำนวนเท่าใด ถ้าธิดาผู้ครองมนต์ชุบชีวิตต้องการนินสีชาติมากมายขนาดนั้น ข้าจำเป็นต้องทำพิธีขับเลือด
ถ้าเช่นนั้น พวกท่านช่วยเร่งมือให้ข้าด้วยเถิด ข้ากลัวตะวันจะตกดินเสียก่อน เดี๋ยวพวกผีหาจะฟื้นขึ้นมาอาละวาดอีกครั้ง
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ไม่รู้ว่าทารากับวาลี จะเอาเม็ดนิลสีชาติมาทันเวลาหรือเปล่า
ถ้าพระอาทิตย์ตกดินขึ้นมาแล้วพวกผีหาฟื้น แล้วถ้าทารากับวาลีมาไม่ทันเราจะทำยังไงดีนายเพชร
พ่อ พ่อจ๋า
จะทันไหมวาลี ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว พวกผีห่ามันต้องฟื้นขึ้นมาแน่เลย
พวกเราทุกคน เตรียมตัวต่อสู้ ถ้าพวกผีห่ามันฟื้นขึ้นมา เราจะสู้กับพวกมัน เราจะไม่ยอมให้ใครในขบวน เป็นอะไรเด็ดขาด
ถ้าเกิดเริ่มมืดผีหาพวกนี้จะลุกขึ้นมาเข็นฆ่าพวกเราแน่
จะเอาเม็ดนิลสีชาติมาทันเวลาหรือเปล่า
พวกท่านช่วยเร่งมือให้ข้าด้วยเถิดข้ากลัวตะวันจะตกดินเสียก่อน พวกผีหามันจะฟื้นแล้ว